เอาไม่กลัว เป็นไร มากี่ปีก็ไม่รู้ ก็ปลอดภัยกลับบ้าน
เจ้าหน้าที่ด้านในส่งไมค์ไปด้วยไมค์ อยู่ผิดคนนะ
มันจัดรายการเย็น รายการเย็น พี่เล็กกล้องพี่เล็กพี่เล็ก พี่เล็ก กล้อง ถ่ายแล้ว ถ่ายยัง
เจริญพร ท่าน สาธุชน คนดี ท่านผู้ว่าราชการและท่านอธิษฐานก็ดีกำลังเหนื่อย บอกให้ท่านเหาะท่านก็ไม่เหาะนะ ก็อุตส่าห์บอกว่าไม่ได้ เพราะที่นี่มันสูงอยู่แล้วยิ่งเหาะก็เดี๋ยวลำบาก ติดต้นไม้อีก ก็ให้เทพพระเหาะไปก็แล้วกันนะลอยมาได้ มันคงจะแปลกนะ มาเห็นท่านผู้ใจบุญใจกุศลมากมาย นับไม่ถ้วนว่ามันเท่าไหร่ แล้วก็ สูงสุด ใน จังหวัดจันทบุรีหรืออาจจะสูงสุดในประเทศไทย สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีปรากฏอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี ดอยสุเทพก็ไม่สูงเท่าไหร่ ครับวันนี้เยอะ แต่ว่าสถานที่เรามัน จำกัดจำเขียดคับแคบ ก็อาศัยบารมี ของหลวงพ่อเขียน และ ผู้ใจบุญใจกุศล ขึ้นมา ปีหนึ่งก็แปลก หูแตาม วันนี้ก็เหมือนกัน ขยายมากว้างขวางแต่มันก็ไม่พอ เห็นญาติโยมที่นั่งอยู่ ตามทางขึ้นเนี่ยไม่รู้จะไปนอนตรงไหน วันนี้ท่านเจ้าเมืองมาแล้ว ท่านทั้งหลายอยากจะได้อะไร เดี๋ยวลองดูนะ อาจจะได้เพราะท่านก็เป็นเทพองค์หนึ่งเหมือนกันนะ วีรเทพ เทพชั้นดีเลย เทพชั้นประเสริฐ อาจจะมีแนวคิดว่าจะทำแบบไหน
ภันเต ภะคะวาสุจิระปะรินิพุตโต ปิ ปัจฉิมาชนะ ทุกข ทุกข ปัญหา การะพุทเท ปฏิคันหา ตุ ธัมมา กัง ทีฆรตังหิตายะสุขายะ สวากขา โต ภะคะวะตา สุปฏิปันโน ภะคะวะ สาวกสังโฆ สังฆ หันยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุปปะภาคณะมะกะลังกะโร มะเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมัง
อิมัง
พุทธบาทัง
พุทธบาทัง
สัต อิมัง
อิมัง
พุทธบาทัง
พุทธบาทัง
สัจจะ
สัจจะ
คารเวนะ
คารเวนะ
วันทานะ
วันทานะ
นะมะวาพุทเทกุคัมมังธัมเมกุ มังสังเฆกุกัมมังปะกตังมะยาปฏิคันหโตสังโฆปฏิคันหโต อัตยันตังกาลันตะเลสังวาริตุงวะพุทเท วาริตุงวะธัมเม วาริตุงวะสังเฆกรรมชั่วอันใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำแล้วในพระพุทธเจ้า ในพระธรรมเจ้า ในพระสงฆ์เจ้า ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดีตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีขอพระพุทธเจ้า ขอพระธรรมเจ้าขอพระสงฆ์เจ้าพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเหล่านี้ จง โปรด ให้อภัยข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อจะปฏิบัติในการต่อไป วันทาพร้อมๆวันทามิภันเต สัพพังอัปปราทังกัมมะทะเมภันเต มะตัง สามินากตังปุญญังไมหัง สาธุ อนุโมทามิ อวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขา สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ก็ คงจะสมบูรณ์นะตอนนี้ก็พักนะสงสัยว่าจะนั่งกันมานานพอสมควรนะ พักก็จะไปไหนกันเนี่ย นะ ไม่มีที่ไปนะก็ต้องนั่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก็ทำพิธีบวชนะรอสักอีกพักนะ เดี๋ยวคณะของท่านผู้ว่าก็คงจะเดินทางกลับ ของตัวมันนะ แล้วก็ที่ท่านผู้ว่าอาจจะขึ้นมาอีกก็มีเวลาขึ้น พวกเราจะปิดทองก็ปิดนะไม่ได้ว่าต้องเอาน้ำมันนะ มานี่ไปพระธาตุอินแฝง พระธาตุอินแฝงเนี่ยเล็กกว่านี้เยอะ แล้วก็อยู่น่ากลัวมากเลย น่ากลัว เขาเอาลักไปทา มันจะเหลืองทั้งลูกเลยนะพระธาตุ อินแฝงเหลืองเหมือนทองคำเลย แล้วเขาใช้ทอง 100% สองครั้งก็ไม่ลง เขาบอกว่าถ้าอยากจะรู้ว่า หินมันจะโน่นขนาดโน้นนะลูกโน้นนะหาถูกใจเลย นะ เอามือไปแตะ ไปครั้งแรกก็ไม่ได้แตะ มันก็มึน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  แล้วแต่งจริงหรือเปล่าเนาะ ก็เอามือลงเอาแก้วแตะเลยทีนี้ พอกลับมาถึง มันใช่ครับแผ่นเอาหลังทา เราไม่ได้อาบน้ำเลยกลับมาก็หนาว เราเป็นจีวรพระท่านก็บอกว่าไม่ใช่มันเป็น ไอ้มันขี้โล คน อามิตรไปขาดนะ อามิตรไปขาดขาดครับ อามิตรทองคำอยู่ มันจะไปทดลองของรู้เปล่าก็ไม่รู้นะ ทองเหลืองอร่ามเลยทอง 100% นะทอง 100% ไปซื้อนี่ก็ให้แผ่นเดียวเนาะทอง 100% ทองก็ถึง แล้วชเวดากอง ของพม่าเนี่ยเขาใช้ทองเป็นแผ่น แผ่นละ5 วา พระเจดีย์รอบเลย ทองแล้วไม่เดินตามนี่ ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปพิเศษ เนี่ยลองดูวิวไหนเนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมองเห็นชัด ไม่ต้องเดินนะ จะไปถ่ายไปตรงนั้นก็ได้
ตอนนี้เราเป็นปลากันก่อน เราเป็นปลาสักแป๊บ เป็นปลากระป๋อง เพราะว่าเราเป็นปลา
อาจารย์พร้อมด้านนู้นมีอะไรก็เตรียม ได้เลยแต่ทางนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวญาติโยม เดี๋ยวญาติโยมก็เตรียมที่จะบวชลาน สำหรับ คณะ ใจแล้วก็ ผ่อนคลายอิริยาบถไปเรื่อยๆแล้วก็โยมที่เข้าไปในลานบาตรตอนนี้ ขาเข้าอย่าเพิ่งเข้านะโยมนะเพราะว่าขาออก
ขอเลี้ยวขวานิดนึง ไม่ได้เจตนา ว่าไม่เจตนา คุณแม่อะไรนะ ที่จะ ไม่ได้บวช คุณแม่ไม่ชีเนี่ย ประวัติเล่าประวัติ สร้างเร็วสร้าง ก่อสร้าง เร็วก็เหมือนกับพอที่
ตอนนี้ขาเข้า ไม่สะดวกเท่าไหร่แต่พอเป็นขาออกแล้วนะ สำหรับญาติโยมที่มาแล้ว
ไปไม่รอด <laughs> ต้องกลับคืน
ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน
ออกไม่ได้เลย
ก็มาค่อยๆทยอยกันมานะโยมนะมาลงทะเบียนแล้วก็เตรียมเครื่องสักการะ ท่านละหนึ่งชุด เท่าที่จะเตรียมได้ ของ ขณะเดินทางขึ้นมาแล้วก็ยังไม่ได้ไปไหน
กลับรถอยู่ซอย22
เพราะว่าทุกคนคงไม่กล้าลุก เพราะลุกแล้วสถานที่ที่จะสถิตต่อไปนั้นหายาก เทวดาก็มีนะโยมนะ โยมที่อยู่ตรงช่องทางเข้าออกบริเวณลานพระบาทนะตอนนี้พระเดชพระคุณท่านพ่อทั้งสอง ตลอดจนถึงคณะครูบาอาจารย์กำลังทยอยกันออกจากลานพระบาท เจ้าหน้าที่ด้านในนะเจ้าหน้าที่ด้านในคอยประคอง โยมหลายคนบอกว่าหนังสือหมด ไม่ถึงกับหมดโยมแต่ว่าไปอยู่ที่ญาติโยมเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไงก็ถ้าที่วัดยังมีนะถ้าที่วัดยังมีแต่คิดว่าน่าจะหมดเหมือนกัน นะก็เห็นกองสุดท้ายตอน ใกล้จะมืดนี่ไปค้นพบอยู่ที่ข้างล่างสองลัง ก็นำมาแจกหมดเช่นกัน ไม่เป็นไรนะโยมนะ ก็ เดี๋ยวคิดว่าเทวดาเขาคงจะเนรมิตมาให้เรา นะเพราะนั้นใครที่ยังไม่มีหนังสือสวดมนต์ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้พระเดชพระคุณทั้งสองรูปกำลังกลับเข้ามาสู่ยังอาสนะด้านใน
ใช่ใช่ผมจะถอยเลยเดี๋ยวถอยไม่ทัน
โยมที่อยู่ด้านในนะตอนนี้พระเดชพระคุณท่านพ่อกำลังจะ เข้ามายังอาสนะด้านในแล้วนะ นี่ดีหน่อยครับพระเดชพระคุณนะอากาศค่อนข้างเข้าสู่ภาวะปกติ เมื่อ2 วันที่แล้วนั้นเปิดเครื่องแอร์ไม่ค่อยได้เหมือนกัน วันนี้ ลดความเย็นลง เข้าสู่ภาวะปกติ
ร้อน เดี๋ยว
คณะคุณโยมที่จะ สมาทานศีลในช่วงภาคค่ำทั้งหมดนะ ทั้งที่สมาทานศีลแล้วและที่มาใหม่ยังไม่ได้สมาทานศีลก็ ขอให้สมาทานศีลอีกครั้งหนึ่งโดยพร้อมเพรียงกันทั้งหมด คณะคุณโยมที่อยู่รอบนอกออกไปอาจจะอยู่บริเวณลานหอข้างนอก ตลอดจนถึงอยู่แถวแถวด้านล่าง บริเวณประตูสวรรค์ลงไปเราจะขึ้นมารวมกันทั้งหมดด้านบนนั้น สวรรค์แห่งนี้คงจะไม่สามารถรองรับโยมได้ นะเพราะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลโยมนะเราอยู่ตรงไหน ขอให้เราได้ยินเสียงแล้วก็เปล่งวาจาว่าตามได้ก็เป็นอันว่าใช้ได้
ไม่ใช่ดาบก้อน
อธิษฐานให้ดี
ดาบอะไรวะตชดอ่ะชื่ออะไรวะ
นึกถึงบุญญาที่เราทำมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วก็อธิษฐานว่าบรรลากันให้เรา บำเพ็ญบารมีของข้าพเจ้า อยู่ตรงไหนนะ
ไม่ใช่แล้วย่างไอ้ตชด
แล้วก็ ทำใจร่มๆจะใช้พื้นที่ตรงนี้หรือจะไปตรงนู้น
ครับอ๋อครับ
อาจารย์สะดวกตรงไหน ตรงนี้ต้องยืนนะครับอาจารย์ ครับนิมนต์ครับ
ไม่มีเสียงตอบรับเลย เดี๋ยวใคร อุบาสก ผู้นำเสียง แต่อุบาสิกา เห็นหน้าแล้ว แล้วก็มี ท่านพ่อเขียนของเรา
นอนเลย
ที่เรารู้จักและเรียกติดปากไม่เคยลืม
ครั้งหนึ่งเราเคยมานอนบนนี้เขาจะได้รู้
เป็นผู้อุปถัมภ์ ช่วยดีตลอดมา ฉะนั้นส่วนหนึ่งของการเวลา5 วัน 5นำพาไปสู่จุดหมาย ที่เราขึ้นมาบนยอดเขาบวชชีพราหมณ์นี้ ก็จะเป็นที่จะต้องมีทีมงาน
สวัสดีครับ ขึ้นมาแล้วมาแล้วล่ะ
เนาะพระก็จะรู้กัน
เอาเหรอ
เสียงเดิมๆเสียงของการนำในการ กล่าวบวชชีพราหมณ์ แต่ก็ทำความเข้าใจไว้หน่อย ว่าตรองใจดูให้ดีนะ เพราะที่นั่งรถขึ้นมา ปรากฏว่า ไม่รู้อีท่าไหน ชีพราหมณ์เราเล็ก เนาะ เจริญพรเนี่ยกลับเลย อันนั้นอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ คนที่เดินกินฝุ่นที่หันมาปั๊บไม่ต้องมันเดินหรอก ชุดอะไรก็ได้ แต่อย่าใส่ชุดราตรีเหรอ มาเหอะ ต้องทำความเข้าใจกันก่อนขึ้นนะ ว่าเขาตีกลองร้องเป่าเป่าบุญจิ้น มันดังยังหลายครั้งยังไม่กี่ครั้งนะวันตอนคืนก่อนจะนอนต้องใช้คัตเติ้ลบัตก่อน ปัดฝุ่นก่อน เพื่อจะต้อนรับเสียงใหม่ในวันพรุ่งนี้ ปกติ4 ทุ่มจะดับเครื่องไม่ฟังใครนะ แต่ในช่วงนี้ต้องฟรีสไตล์ บางทีน่ะ หลับอยู่เสียงโทรศัพท์ดัง เหมือนละเมอไม่รู้อยู่ทางไหน ก็ดีใจก็โยมอ่ะ ที่ได้มานะ นั้นเดี๋ยว เรื่องอีกมากมายเดี๋ยว เราก็ตามความเข้าใจกันแต่ในเบื้องต้นเนี่ยนะ ก็ให้ตรองใจก่อนก็แล้วกัน ที่ใครเผลอตัวมาแล้วก็ไม่เป็นไรอภัยให้ ถ้าใครตั้งใจมาก็จะแจ้ง เนาะ โยมเนาะ สงสัยไหม จะไปกับเขาด้วยเหรอ ไปอายุเท่าไหร่92ซึ่งรู้อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย